ครับเด็กๆวันนี้ห้องสมุดสุดหรรษานะครับครูเจี๊ยบมีกิจกรรมใหม่ มาให้เด็กๆได้ลองทำดูลองดูนะครับก็คือบัตรภาพเกี่ยวกับยานพาหนะ นี่ กติกาก็คือว่าครูเจี๊ยบจะมีบัตรภาพมา และจะถามเด็กๆให้เด็กๆตอบครูเจี๊ยบนะครับให้เวลาห้าวิและตอบคำถามนะครับเริ่มเลยนะครับคำถามที่หนึ่ง อะไรเอ่ย เรือของทหารประจัญบานข้าศึก ดำน้ำลึกๆสู้ศึกไม่เกรง เด็กๆครับอะไรเอ่ยครับที่อยู่ใต้น้ำ แล้วก็เป็นของทหาร แต่ไม่ได้อยู่บนบกนะ ครูเจี๊ยบนับแล้วนะให้เด็กๆทายนะหนึ่งสองสามสี่ห้าทายเลย โอเค ครูเจี๊ยบเฉลยนะครับ เรือดำน้ำนี่เอง ตบมือให้ตัวเองหน่อย คำถามที่สองนะครับ ปูนปูนฉึกฉึก รู้หนูรู้จักไหมขบวนยาวกว่าใครแล่นไปตามรางอะไรเอ่ยที่มีมันเป็นรางแล้วมีรถวิ่งไป เด็กๆเคยขึ้นไหมครับ ครูเจี๊ยบจะเฉลยแล้วนะหนึ่งสองสามสี่ห้าอะไรเอ่ย เด็กๆตอบหน่อย เฉลยนะครับ รถไฟนั่นเอง ตบมือหน่อย ต่อไป อะไรเอ่ยวิ่งในอุโมงค์เป็นพวงใหญ่ๆไปถึงเร็วไว วิ่งอยู่ใต้ดิน เด็กลองทายดู หนึ่งสองสามสี่ห้า โอเคทายแล้วนะครับ รถไฟใต้ดินวิ่งอยู่ในอุโมงค์นะครับรถไฟใต้ดินนี่จะวิ่งอยู่ในอุโมงค์ไม่ได้วิ่งตามรางที่เป็นบรรยากาศนะครับ คำถามต่อไป อะไรเอ่ยมีสามล้อ ต้องง้อคนปั่นไปไหนไปกันสุขสันต์ร่มเย็นสามล้อต้องง้อคนปั่น เฮ้ไม่แน่ใจว่าสมัยนี้เด็กๆเคยเห็นหรือเปล่า แต่ครูเจี๊ยบจะนำพาเด็กๆดูนะครับเขาสสมัยก่อนเขาจะใช้เป็นรถโดยสารนะครับ เฉลยแล้วนะหนึ่งสองสามสี่ห้าเฉลยได้เลยปึ๊บรถสามล้อนั่นเอง โอเค ต่อไป อะไรเอ่ยที่ไหนสกปรกหรือรกรุงรังขยะตามถังระวังไปเก็บอะไรที่เหม็นสุดๆๆแล้วก็มีคนไปตามเก็บ หนึ่งสองสามสี่ห้ารถเก็บขยะนั่นเอง ไปนะครับ คำถามต่อไป อะไรเอ่ยเรือลำใหญ่โต เหมือนโกดังใหญ่เลยขนสินค้าไปส่งให้ต่างแดนอันนี้เวลาเราจะขนของเช่นอาหารทะเล พัสดุอะไรต่างๆเราขนของ ทางเรือ แต่ว่ามันจะเป็นเรืออะไร หนึ่งสองสามสี่ห้า เรือบรรทุกสินค้านั่นเอง นี่นะครับเป็นรูปแบบนี้ ไป อะไรเอ่ย เล็กกว่ารถไฟวิ่งไปตามรางชมวิวข้างทางสองข้างหน้ามองเด็กๆจะเห็นตามที่เด็กๆไปเที่ยวสวนสัตว์นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าตอบเลย รถรางนั่นเองนะครับ คล้ายๆรถไฟ ต่อไป อะไรเอ่ยวีวอวีวอไม่รอใครๆตรวจจับฉับไวมีภัยช่วยเราอะไรเอ่ยเด็กๆจับขโมยได้ด้วยอะไร หนึ่งสองสามสี่ห้า รถตำรวจนี่เอง ตอบคำถามต่อไป อะไรเอ่ย มีปีกลำใหญ่ปีกบินไปบินมารวดเร็วหนักหนาเหินฟ้าทะยาน มีปีกด้วยโอ้ยครูเจว่าเด็กๆรู้แล้วแหละหนึ่งสองสามสี่ห้า เครื่องบิน คำถามสุดท้ายนะครับ อะไรเอ่ย ทุลักทุเลจังเลยล่อนจับปลาล่องเรือคอยหาจับกุ้งปูปลา อะไรเอ่ยเด็กๆหนึ่งสองสามสี่ห้าตอบเลย เรือประมง ก็มีสิบคำถามจากบัตรภาพ พาหนะให้เด็กๆตอบคุณเจ๊ว่าเด็กๆตอบได้หมดแล้วแหละตบมือให้ตัวเองหน่อย อ้าวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย